ใกล้จะถึงร้านแล้วเดี๋ยวเจอกัน
แค่ขวดแค่ขวด เฮ้ย
กระเป๋า เมื่อกี้ฉันเอากระเป๋ามาอยู่นี่ ถังขยะเมื่อกี้ฉันทิ้งของ นี่ ไม่มีอ่ะ ทำไงดีวะ
พี่หาอะไรอยู่เหรอคะ
คือ ฉันหากระเป๋าอ่ะเมื่อกี้ฉันจะทิ้งขยะแต่ว่า ทิ้งผิด ทิ้งกระเป๋าแต่ว่ามันไม่อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใบนี้แหละ ขอบคุณมากเลยนะ ของก็อยู่ครบ ขอบคุณนะที่ฉันเก็บไว้อ่ะถ้างั้นฉัน ให้เป็นการตอบแทน
เออหนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ พี่เก็บไว้เถอะค่ะ
ไม่เป็นไรรับไว้เถอะนิดเดียวเอง
หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ นี่มันเป็นเงินพี่นะคะ พี่เก็บไว้ดีกว่าค่ะ หนูไม่กล้าเอามาเก็บไว้ที่ตัวเองหรอกค่ะ
งั้น ถ้าไม่รับเงิน เอางี้ ฉันแนะนำงานให้ดีไหม ไปทำงานจะได้ไม่ต้องมาเก็บขยะไง
ไม่เอาดีกว่าค่ะ คือหนูไม่กล้าไปทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ หนูมีแค่วุฒิป.3 เองนะคะ
วุฒิการศึกษามันไม่สำคัญหรอกความขยันความซื่อสัตย์สำคัญกว่า ที่คนอื่นเขาทำได้อะเป็นเพราะว่าเขามีประสบการณ์ไงถ้าน้องฝึกอะน้องก็ทำได้เชื่อพี่
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ งั้นหนู จะลองทำดูก็ได้ค่ะ
ไม่พูดคำว่าลองนะต้องพูดว่า หนูจะทำได้โอเคไหม
ค่ะ หนูจะทำได้ค่ะ
ไปไปกัน นี่ร้านอาหารของฉันเอง เดี๋ยวเธอเริ่มฝึกงานเลยเนาะ ออน มานี่สิ นี่พนักงานใหม่นะ ฝากสอนงานเขาด้วย
ได้ค่ะ ตัวอะไรเนี่ย เรียนรู้งานเอาเองนะ แล้วพรุ่งนี้มาทำงานเช้าๆด้วย
นี่ค่ะ
เออพี่คะ หนูไม่ได้สั่งจานนี้ค่ะ
อ้าว แต่เจ๊ออนบอกให้มาเสิร์ฟโต๊ะห้านี่
เออพี่อะเสิร์ฟผิดนะคะ
เออแต่ว่า
พี่ไปดูบิลดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้สั่งจริงๆนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
สั่งผิด
ไหนเจ๊ออนบอกว่าโต๊ะห้าไงอะ ทำไมเขาบอกไม่ใช่ เจ๊ออนคะ ลูกค้าบอกว่าเขาไม่ได้สั่งจานนี้อะค่ะ
อะไรนะ แกเอาไปเสิร์ฟโต๊ะไหนนะอีเอ ฉันบอกให้แกเอาไปเสิร์ฟโต๊ะหก
แต่หนูจำได้ว่าเจ๊บอกว่าโต๊ะห้านี่คะ
เอ้า จริงเหรอ ฉันพูดแบบนั้นเหรอ จำไม่ได้อ่ะ รีบไปสิ เอาไปเสิร์ฟโต๊ะหกนู่น
อ๋อค่ะค่ะ นี่บอกว่าโต๊ะ
แหม ไอเด็กใหม่ แกอยู่ที่เนี่ยไม่เกิน3 วันหรอก เดี๋ยวฉันจะส่งแกกลับไปอยู่ในที่ที่แกควรจะอยู่ คุณมิวนะคุณมิว พาเด็กที่ไหนมาก็ไม่รู้มาเป็นภาระอีก แบ่งทิปฉันอีก เจอดีแน่ เอ๋ มานี่หน่อย
ค่ะ
เอาน้ำเนี้ยไปเสิร์ฟที่โต๊ะหกนะ
ค่ะ ไม่มีใครอยู่โต๊ะเลยอ่ะ อ้าวคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าได้อาหารครบแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อครับ โทรศัพท์หายไปไหนวะเมื่อกี้วางไว้ที่โต๊ะนี่ หายไปไหนวะ น้องครับเมื่อกี้น้องมาเสิร์ฟอาหารเห็นโทรศัพท์พี่วางไว้ที่โต๊ะไหมฮะ
อืม ไม่เห็นนะคะคุณลูกค้าของของลูกค้าก็ต้องอยู่ที่คุณลูกค้าสิคะ
อ้าวน้องทำไมพูดแบบเนี้ย เห็นก็บอกว่าเห็นดิไม่เห็นก็แค่บอกไม่เห็น ไม่พูดแบบเนี้ยเรียกเจ้าของร้านมาเลยเจ้าของร้านเจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
อีเอ วันนี้ จะเป็นวันสุดท้ายที่แกจะได้อยู่ที่นี่ เจอดีแน่ จังหวะนี้แหละคุณมิวคะ
มีอะไรกันคะ ฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะ
มาก็ดีแล้วครับ พนักงานของคุณ ขโมยมือถือผมไป
เปล่าเลยนะคะเอ๋ไม่ได้ทำค่ะเอ๋ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ
ก็เมื่อกี้น้องเขามาเสิร์ฟอาหาร มือถือผมก็หายเลยถามน้องเขา ก็ตอบเออ คุณต้องรับผิดชอบเพราะคุณเป็นเจ้าของร้าน
เอ๋เธอทำจริงหรือเปล่า
ถ้างั้น ผมขอยืมโทรศัพท์คุณโทรได้ไหม ผมจะโทรเข้าเครื่องผมแล้วทีเนี้ย ก็จะรู้ว่าโทรศัพท์ผมอยู่ไหน
เอ๊ะมือถือแกดังอะโทรมาหลายรอบแล้วนะแกรับสายหน่อยไหม ว่าแต่ แกมีมือถือตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ
มือถือไม่มีนะคะ
ไหนเอามาดูซิ
เอ๋ไม่ทำจริงๆนะคะเอ๋ไม่รู้เรื่องค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ไงครับโทรศัพท์ผม ร้านของคุณเนี่ย มีหัวขโมยด้วยเหรอ ไม่ไหวจริงๆนะ
เอ๋ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะ ทำไมทำตัวแบบนี้ ฉันอุตส่าห์ให้งานให้โอกาสเธอ คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะคะ ถือว่าทางร้านชดใช้ให้นะคะ
งั้นก็ได้
โทษนะคะ พี่คะ คือ ฉันนั่งตรงนี้มานานแล้วอะค่ะ ความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคิดกันนะคะ พี่กางเกงเขียวอะค่ะ เขา เป็นคนหยิบมือถือไปอะค่ะ ร้านพี่มีกล้องวงจรปิดไหมคะ เช็คหน่อยดีเปล่า
แย่แล้วลืมไปว่ามีกล้องวงจรปิดคุณมิวคะออนไม่ได้ทำนะคะ
ออน ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยฮะ ฉันเสียแรงนะที่อุตส่าห์ไว้ใจเธออะ
ออนไม่ได้เป็นคนทำนะคะคุณมิวอีเอค่ะมันเป็นคนทำ มันก็แค่เด็กข้างถนนนิสัยชอบขโมยอ่ะมีแค่มันคนเดียวค่ะที่กล้าทำ
ยังจะเถียงอีกเหรอหลักฐานคาตาขนาดนี้ออนฉันไม่เคยสั่งสอนให้ลูกน้องดูถูกคนอื่นจากการแต่งตัว เอเขาตั้งใจทำงาน เธอหรือเปล่าที่ขี้เกียจอู้งาน พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะฉันไม่รับพนักงานอย่างเธอ
ไป
ใช้ไม่ได้เลย ตั้งใจทำงานต่อไปนะ
ค่ะ ขอบคุณพี่นะคะ
จ้าจ้า